สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีได้เวลาขีดเส้นใต้เมืองไทย เรื่องพลุระเบิดที่สุพรรณบุรี ก็เป็นอย่างที่คุณบุ๊กว่า คือนำไปสู่คำพังเพยโบราณที่ว่า วัวหายก็ล้อมคอก ก็ยังดีที่ต้องล้อมคอก ล้อมคอกยังไงนายกเนี่ยสั่งเลย ว่าให้ตรวจเข้ม โรงงานทั่วประเทศ นี่สั่งมาจากต่างประเทศ ข่าวที่สองรองนายกสมศักดิ์ รองนายกสมศักดิ์จอชงครม.ล้อมคอก ล้อมคอกยังไงดูหัวข่าวที่สาม เสนอแก้กฎหมายให้สามารถควบคุมโรงงานได้ นี่ ขอดูรายละเอียดหน่อยว่า ไอ้อย่างนี้เนี่ยแปลว่าอะไร ก็แปลว่า กฎเกณฑ์ที่มีอยู่เนี่ย เขาเห็นว่าสถานประกอบการที่มีคนงานทำกันอยู่ไม่เกินห้าสิบคน แล้วไม่มีเครื่องจักร เขาไม่ถือว่าเป็นโรงงาน ถือว่าเป็นสถานประกอบการ ทีนี้พอไม่นับว่าเป็นโรงงานเนี่ยมันเกิดยังไง พอไม่นับว่าเป็นโรงงานกฎหมายกฎเกณฑ์ต่างๆที่นำไปใช้บังคับกับโรงงาน ก็ไม่ต้องนำไปใช้กับสถานบริการประเภทนี้นี่ เมื่อวานเนี่ยรองสมศักดิ์ ที่ไปดูที่เกิดเหตุ จึงบอกว่ากฎหมายและระเบียบที่มีอยู่ในขณะนี้ไม่สามารถควบคุมให้เกิดความปลอดภัย ต่อสถานประกอบการขณะนี้ได้นี่ แล้วสอดคล้องกับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม คุณพิมพัทราวิชัยกุล ท่านรัฐมนตรีบอกว่าหลังจากเกิดเหตุกระทรวงอุตสาหกรรมได้เข้าไปตรวจสอบทันที เบื้องต้นพบว่าเป็นการประกอบกิจการผลิตประทัดลูกบอลไล่นก ชนวน ดำใช้กับพลุมีคนงานประมาณสามสิบราย ถ้ามีภาพ ประทัดลูกบอลไล่นกเนี่ย เอามาให้ดูหน่อยว่ามันคืออะไรที่เขาผลิตกันเนี่ย แล้วโรงงานนี้ ไม่มีเครื่องจักรในการประกอบกิจการนี่นี่ไงฮะที่นั่งผลิตกันเนี่ย เขาให้คนงานใช้มือในการบรรจุดินปืน และประกอบส่วนต่างๆ จึงไม่เข้าข่ายการเป็นโรงงานที่ต้องมีคนงานห้าสิบรายและใช้เครื่องจักรประกอบกิจการ ตรงนี้แปลว่า แค่ขอใบอนุญาต ตั้งสถานประกอบการ มีใบอนุญาตเกี่ยวกับเรื่องดอกไม้เพลิงโน่นนี่นั่นก็ประกอบกิจการได้ ไม่ต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์กติกามาตรฐานความปลอดภัย ที่โรงงานอุตสาหกรรมจะพึงมี อ้าวแล้วยังไงต่อล่ะครับ แล้วยังไงต่อล่ะครับ ท่านรัฐมนตรีบอกว่าแม้ว่าสถานประกอบการลักษณะดังกล่าวไม่ได้เป็นโรงงาน แต่กระทรวงอุตสาหกรรมไม่ได้นิ่งนอนใจอยู่ระหว่างประสานหน่วยงานที่กำกับดูแลอย่างใกล้ชิด ถ้าหากมีความจำเป็นต้องกำหนดให้การประกอบกิจการประเภทนี้ เข้าข่ายเป็นโรงงานตามพรบโรงงานอุตสาหกรรมด้วย เพื่อกระทรวงจะได้เข้าไปมีส่วนกำหนดเงื่อนไข การประกอบกิจการ กำกับดูแลให้เป็นไปตามหลักวิศวการและด้านความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมให้เกิดความรอบคอบเพื่อป้องกันการเกิดเหตุในลักษณะนี้อีกนี่ นี่มันน่าสงสัยมันชงนไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมเป็นอย่างนี้ อย่างนี้แหละที่เรียกว่าล้อมคอก คือ ถึงไม่เข้าข่ายเป็นโรงงานนะ ไม่มีกฎกติกาในการป้องกันเรื่องความปลอดภัยนะ เพราะอย่างที่บอกอ่ะ มีคนทำงานไม่เกินห้าสิบคน ไม่มีเครื่องจักร แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า ประเภทของสินค้าที่ผลิตออกมาเนี่ย มันเสี่ยงอันตราย เพราะอะไร เพราะต้องใช้สารอันตรายเป็นตัวประกอบ เป็นเป็นตัวประกอบของ ประทัดลูกบอลไล่นกอย่างที่ว่าเนี่ย แล้วสารเหล่านี้ มันต้องควบคุมปริมาณ เป็นสารเคมีที่ต้องใช้อย่างระมัดระวังทุกขั้นตอน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดระเบิด อ้าวแต่เมื่อ ไม่ได้เป็นโรงงานไม่มีเครื่องจักร ใครก็ไปทำอะไรไม่ได้ ไอ้การที่จะไปตรวจความระบบความปลอดภัยประจำปีเพื่อต่ออายุใบอนุญาตก็ไม่ต้อง อันนี้แหละครับที่ปล่อยกันมาได้ยังไง ทำไมกฎเกณฑ์มันมีช่องว่างอย่างนี้ ผมเข้าใจอะครับ ว่าไอ้เล็กๆเนี่ยสถานประกอบการเล็กๆเนี่ย ถ้าจัดเป็นโรงงานทั้งหมดเนี่ยโอ้โหมันดูแลกันไม่ไหวหรอก ฉะนั้นไม่ต้องให้ถือว่าเป็นโรงงานดูแลกันเอง แต่ว่า นั่นมันหมายถึงว่า สถานประกอบการเหล่านั้นเนี่ย ผลิตสินค้าที่ไม่อันตราย เช่นจ้างคนมานั่งทำหมอนทำรองเท้า เย็บปักถักร้อยผลิตสินค้าขึ้นมาที่ไม่ต้องใช้สารเคมีเอออย่างนั้นสิ ได้ ไม่ต้องยกระดับเป็นโรงงาน ไม่ต้องให้ไปตรวจเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่นี่โรงงานประกอบพลุประกอบประทัดเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับกับโรงงานทำหมอนทำผ้าห่มทำ โน่นนี่นั่นเย็บปักถักร้อย ผมถึงงงว่า ทำไมกฎหมายถึงปล่อยให้เกิดช่องโหว่ แล้วนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุ แล้วมันไม่ใช่หนนี้หนเดียว มันเกิดมาแล้วหลายหนไอ้เรื่องพวกนี้ โดยเฉพาะที่จังหวัดสุพรรณ เพราะจังหวัดสุพรรณนี่มีไร่มีนาคนก็ต้องการเอาไปใช้ไล่นกไล่หนู สิ่งที่ประเทศนี้จะต้องทบทวนกันให้มาก เรื่องสวัสดิภาพของผู้ใช้แรงงาน อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ องค์กรอะไรต่างๆของโลกเนี่ยเขาให้ความสำคัญมาก เรื่อง สวัสดิภาพความปลอดภัยของผู้ใช้แรงงาน ผู้ใช้แรงงานกรรมกร ไม่ใช่นักรบนะครับ นักรบนั้นออกจากบ้านไปกลับมาแขนขาดขาขาด ตายก็มี ก็รับได้เพราะว่าเขาเป็นนักรบ แต่ผู้ใช้แรงงานเนี่ยออกจากบ้านไปทำงาน เขาไม่ควรจะไปตาย เขาไม่ควรจะแขนขาดขาขาดกลับบ้าน เพราะก็ไปทำงานเขาไม่ได้ไปรบ แล้วทำไมต้องตายทำไมต้องแขนขาดขาขาดกลับมาบ้าน ประเทศเราต้องเอาจริงเอาจังกับการคุ้มครอง สวัสดิการคนทำงานให้ดีกว่านี้ เพราะตอนนี้ทั่วโลก เขาตื่นขึ้นมาให้ความสัมพันธ์ ท่านเห็นไหมเวลา มีบริษัทก่อสร้างใหญ่ๆเนี่ยเขาจะขึ้นป้ายไว้ข้างหน้าเลย ว่าหนึ่งร้อยวันที่ผ่านมาเนี่ยคนตายเท่าไหร่บาดเจ็บเท่าไหร่ ต้องโชว์ให้เห็น ถ้าไม่มีคนตายไม่มีคนเจ็บเลยแปลว่าสุดยอดดีมาก กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน เขาก็เอาจริงเอาจังมากขึ้นนะครับ รัฐบาลกระทรวงแรงงานต้องเข้มงวดกันมากกว่านี้ ต้องบังคับใช้กฎหมายให้เข้มงวดมากกว่านี้ ต้องให้เจ้าหน้าที่ข้าราชการ ซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพมากกว่านี้ ถ้าไม่เป็นอย่างนี้ มันแก้ไม่ได้หรอกครับ ต่อให้แก้ให้สถานประกอบการเข้าข่ายเป็นโรงงานอุตสาหกรรม แต่ว่าถ้า ไม่ตรวจตราไม่บังคับใช้กฎหมาย อย่างจริงจังแล้วมันทำไม่ได้ ก็แก้ไม่ได้ เมื่อกี้ผมบอกว่าทำไมต้องเป็นที่สุพรรณ ก็เพราะสุพรรณเนี่ย มีไร่นาเยอะ คนก็อยากซื้อ ไอ้ลูกบอลประทัดกันเนี่ย เขาเอาไปทำอะไรครับเอาไปไล่นกไล่หนูในนาข้าวในไร่ เพราะชาวสุพรรณเขา ทำไร่ทำนากันมาก ฉะนั้นตอนนี้ ไอ้โรงงานอื่นที่ยังอยู่เนี่ย ก็ต้องระมัดระวัง ทำงานไปก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ต้องเข้าไปดูโดยด่วน อย่าให้มันเกิดซ้ำสอง อย่าให้มันเกิดซ้ำสอง ไม่งั้นเขาจะทำงานไปอย่างหวาดผวาไป ส่วนการแก้กฎเกณฑ์ ที่จะให้ ถึงจะไม่มีคนงานห้าสิบคน ถึงจะไม่มีเครื่องจักร แต่ถ้าเป็นกิจการที่ประเภทผลิตสินค้าออกมาแล้วมันหมิ่นเหม่อันตรายมันเสี่ยงจะเกิดความระเบิดขึ้นมาเนี่ย ต้องเอาเข้ามาอยู่ในหมวดเดียวกัน กับโรงงานเพื่ออะไรฮะเพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในจังหวัดนั้นเนี่ย เมื่ออยู่ในหมวดโรงงาน แรงงานโรงงาน ที่ ที่ เจ้าหน้าที่กระทรวงอุตสาหกรรมที่อยู่ในจังหวัด เขาจะได้ไปตรวจตรา อย่างน้อยเนี่ยตรวจตราเพื่อต่อใบอนุญาตปีละหนก็ยังดีแต่ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ กรมโรงงานอุตสาหกรรม ไปยุ่งอะไรกับเขาไม่ได้ เพราะไม่ถือว่าเป็นโรงงานเพราะไม่มีเครื่องจักรเพราะคนทำงานไม่ถึงห้าสิบคน ฉะนั้นก็รอ รอว่า จะล้อมคอก แก้กฎเกณฑ์กติกากันยังไง